ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านเมืองอาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 6 โรงเรียนบ้านเมืองอาง ตั้งอยู่เลขที่ 112 หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอจอมทองไม่ไกล ระยะทาง 25 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ทุรกันดารไกลลึกในหุบเขา ถนนลำลอง ทางดินธรรมชาติ ยากต่อการเดินทางในฤดูฝน ไม่มีไฟฟ้า ประปา และคลื่นโทรศัพท์ใช้ ประกอบกับความยากจนของชนเผ่าในท้องถิ่น ซึ่งใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง บนความขาดแคลนของปัจจัยที่ไม่เอื้อต่อการจัดการศึกษา อุปสรรคเหล่านี้กลับเป็นโอกาสสู่การสร้างความสำเร็จในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาแห่งนี้ โรงเรียนบ้านเมืองอาง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ปัจจุบันจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนเข้ารับบริการประมาณ 50 คน ข้าราชการครูผู้ร่วมอุดมการณ์ตามจ18 จำนวน 4 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน โดยมีนายวรศักดิ์ หมื่นวงคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน ชำนาญการพิเศษ จัดการศึกษาร่วมกับคณะครู กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทุกฝ่าย ร่วมดำเนินการจัดการศึกษาอย่างแท้จริง นาย sanit srikhammao ครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 นายโกมุตนุชมา ครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 4 นางพัชรี จันโม ครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 และชั้นอนุบาล นางสาวสุพรศรี ขวัญพรไพรวัน ครูพี่เลี้ยงอนุบาล นายปรีชา กุณาธรรม ช่างไม้ระดับ 3 โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการ การปฏิรูปหลักสูตร และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การปฏิรูปครูและบุคลากร ปฏิรูปอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 โดยทางโรงเรียนบ้านเมืองอางได้ปฏิรูปการบริหารจัดการ โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษาทุกฝ่าย ซึ่งประกอบด้วย ครูและบุคลากรในโรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานนอกสังกัดในพื้นที่ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียนในทุกๆด้าน การปฏิรูปหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทางโรงเรียนบ้านเมืองอาง มีการปฏิรูปหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้หลักสูตรโรงเรียนบ้านเมืองอาง พุทธศักราช 2553 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนตลอดมา นอกจากนี้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ให้ความร่วมมือในการจัดการศึกษากับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านวิชาการ และด้านพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมทางด้านลูกเสือ เนตรนารี กีฬา กรีฑา เป็นต้น การปฏิรูปครูและบุคลากรนั้น เป็นการพัฒนาครูและบุคลากรของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยมีการอบรม สัมมนา ประชุมเชิงปฏิบัติการ ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ในเรื่องหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การผลิตสื่อ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และส่วนของการปฏิรูปอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้นั้น ทางโรงเรียนบ้านเมืองอาง ได้พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูและนักเรียน โดยจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่นสวยงาม ปรับปรุงห้องสมุด เพื่อให้เป็นแหล่งการศึกษาค้นคว้าของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีห้องคอมพิวเตอร์ และจำนวนคอมพิวเตอร์ ให้เพียงพอสำหรับนักเรียน การบริหารบนความขาดแคลนปัจจัยในหลายๆด้าน หาได้เป็นอุปสรรคที่จะพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านเมืองอางไม่ กลับเป็นโอกาสดลบันดาลใจที่จะนำไปสู่การพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า ภายในปี 2558 โรงเรียนบ้านเมืองอางได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีส่วนร่วมให้มีการใช้แหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียนพร้อมทั้งการประกันคุณภาพและมีการนิเทศอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพเห็นคุณค่าตนเองมีระเบียบวินัยใฝ่เรียนรู้